สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมได้เป็นพระสมเด็จมาให้ชมนะครับ ก็ แล้วแต่จังหวะนะครับในการ ได้พระมาเนี่ยนะครับก็บอกไม่ได้ว่า แต่ละครั้งจะได้อะไรนะครับ อย่างสมเด็จองค์เนี้ย นะครับถ้าเราดูตรงนี้เลยเนี่ย นะครับพวกเส้นซุ้มพวกองค์พระอย่างเงี้ยนะครับ วงแขนอะไรพวกนี้เส้นฐานอะไรพวกนี้อย่างนี้ก็คงต้องตีลงทางพวกโซนทางบางขุนพรหม นะครับวัดระฆังก็จะอาจจะเส้นซุ้มใหญ่กว่านี้นะครับวัดเกศก็จะคนละพิมพ์นี้นะครับ ก็หลักๆพิมพ์ทรงนี้ก็ต้องตีลงทางบางขุนพรหม นะครับบางขุนพรหมก็มีหลายยุคนะครับ มีหลายยุคนะฮะแต่อย่างนี้ก็ตีตรงทางพวกกุเก่าอะไรประมาณนี้ นะครับสมเด็จก็จะมีหลักๆก็มีอะไรวัดระฆังบางขุนพรหมเกศชโย นะครับ เนาะก็จะมีอยู่ เขาเรียกว่าไงนะก็จะมีอยู่หลายที่เหมือนกัน นะครับ เนื้อหาดูสวยงามนะครับพระ นะครับดูแล้ว สนุกดูแล้วมัน นะครับพิมพ์ก็สวยเนื้อหาสวยดี นะครับถ้าอย่างนี้เป็นพวกพิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้ายฮะ พิมพ์เส้นด้ายใหญ่อะไรประมาณนี้ นะครับทำอะไรก็มีแต่ได้ทำอะไรก็มีแต่ดีนะครับ เนาะ แต่ก็อย่างว่านะครับในการเล่นพระเนี่ย ขอให้มีนะครับ วัดไหนที่ เก่าๆดูแล้วดู มันๆเนี่ย นะครับ เราชอบเล่นพระเก่าเราก็จะได้ฟิลในการดูพระเก่านะครับพุทธคุณพระสมเด็จนี่ครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับ เมตตามหานิยมโชคลาภนะคงกระพันชาตรี นะครับค้าขายมหาอำนาจนะครับ คือสุดยอดของพระก็พระสมเด็จนี่แหละนะครับที่ค่านิยมค่อนข้างแรงหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่อย่างอื่นไม่แพงนะแพงครับอย่างอื่นก็แพง นะครับแต่ก็แพงไม่แพงก็อยู่ที่ พระอยู่กับมือใครด้วยนะครับ ถ้าอยู่กับมือใหญ่ๆก็แพงหน่อยถ้าใช้ความสามารถเอาก็อาจจะไม่เท่าไหร่ นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นี่ผมได้สมเด็จมาให้ชมเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ นะครับเป็นสมเด็จวัดบางขุนพรหม นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันใหม่ผมได้อะไรมาให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ